วันนี้พ่อกับลูกเขาทำอะไรกันมาดูจ้า เนี่ยมันละพ่อ ใส่ละใส่ละ
อู้ปลายาวๆปลายังไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาเดี๋ยวทาเนี่ย ใส่ใส่ใส่ได้ละพ่อ ขึ้นเลยขึ้นเลย
หาอยู่หาอยู่
รุดบ่
อุ้ยแห้งแท้
<laughs>
อืมอยู่แล้วอยู่แล้ว
นึกว่าหลุด
เอาเคียงเอามาเขียวเคียงเขียงมา
เอาเขามาใส่ลูกสั่งมาใส่ปลาหยังปลาหยัง
ปลายาวๆปลายังปะ
เล่นน้ำเล่นน้ำจ้าพี่น้องห่อนหลาย
จันบ่
โอ้โห
ปลายัง
อุ้ยปล่อยปล่อย
ฮะ
ปล่อย
ปลาจัน
เออปล่อยปล่อยปล่อยเอาเนี่ย
ปลาเนี่ยบ่
อุ้ยปลานนจันทร์คือสีใหญ่แถบ่แม่นมาแต่สาถึง ปาดมาแต่สาเถิงแท้นี่
ปลาใหญ่บ่
ปล่อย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 
โอ้ยบ่ได้กินสัก
ปล่อยปล่อยปล่อย
แป้ว
นั
ห่นูของมาใส่อย่างดี
น
เนี่ยปล่อย ไม่ได้กินอีกแล้วครับ
<laughs> ว้าเดี๋ยวกินตัวต่อไปจ้า จังได๋มันอีกกี่บ่ ยังแน่ แน่
โอ้ย
ยังนิ่งอยู่
โอ้ย
เอา
โอ้ยปลาตัวเก่า
<laughs> อยากอะไรดีบ่
เออ โอ้ยเอาตัวพ่อมันแล้ว
ให้คือเพื่อนเด้อนะ
เอาโลดเอาโลด
พูด
โอ้ย นี่ยังสิแม่หมานแต่
เฮ้ยคนละตัว
ฮะ
คนละตัว
เออตัวนี้ตัวอ้วนกว่าเก่า
เออคนละตัวลูก
มามามา
ตัวนี้ใหญ่กว่าเก่า
ตัวนั้นตัวนั้นที่เกล็ดขาดอยู่นี่
ได้เวลาเอามันไปกิน
จำได้นี่ตัวนี้เกล็ดบ่ขาด
ปล่อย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 
เออมีสองตัวอยู่ว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย อุ้ยใหญ่แห้งใหญ่แห้งอ้าวไปแล้ว
โอ้มีสองตัวอยู่เว้ย
อุ้ยปลาจีนคือแกนแท้ วานจัก
อ้อ
วานจักกันจักถุงหนอปลาจีนปลาจีนหาได้วานอยู่บ่ บ่แม่นบ่ได้วานบ่มาแต่สาเถิงแท้เลย
มันไม่ว่ายน้ำมัน
จวดไม่แล้วจวดไม่แล้วนั่นเด้เด้บอนอยู่นั่น
น่าเข้าไปน้ำมัน
ยังสิมาบ่อนอยู่
ฮะอีหยังซะมันเป็นบุกบุกบุก
ปานเฮียมาบ่อนก็สิเก่งแท้เว้ย
<laughs>
บ่อนอยู่ในเฮียเลยทำไม โอ้ไผ่เห็นตัวเขาสิอื่น
ก็นั่นเด้มันเป็นปุกนั่นเด้ ก็ที่ปลาตัวจังสิปุกเลยค่ะ เป็นไผ่บ่มันบ่เป็นไผ่แล้วมันเป็น ตีรุด มันเป็นน้ำลึดน้ำบุ่นขึ้นมานะ <coughs> ได้กินบ่น้อ ตัวแรกแหกมันปล่อยทิ่มนี่เบิดเท่านั้นแล้วตัวมันบ่เอานี่
มันเนี่ย ปล่อยตัวมันออกเว้ย
<laughs> ตัวมันบ่เอาต้องเก็บตัวมันไว้ก่อนแหม่ เก็บเห็ดเห็นดอกแรกเขายังเก็บเอาไว้มันเนาะ หาปลาก็สิคือกันแต่
ยังวะ
นี่ นี่นี่นี่ขอปลาบึกไปลาบจักตัว มันจะไปไหนเนี่ยปล่อยตั้งบักหลายถุง นั่นเขาบอกเลยว่ามันบ่อนอยู่นี่บุดบุด
ยังวะ
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก หูหลุดหูหลุด
โอ้ โอ้ยบักเก่าอีกแล้ว
นี่อีหยังสิพ่อที่ปลาตัวเก่า
เอามันสา
มันก็ปึก
สามสี่รอบนะ
เอาสีแต้มใหม่เบิ่งมันเป็นตัวเก่าหรือมันตัวใหม่
วัดสาเจ้ามีปลาตัวนี้ติ
มีปลาสองตัวก็สิอันเบี้ยนอยู่แต่หมองเก่าก็สิบ่หนีไปไสซั่นบ่
ถามเอ้ย
อีหลีนั่นบ่ เอา
เอาไว้เอาไว้
โอ้ เอา
ถามเอ้ยกูว่าเป็นปลาอีหยัง มึงก็สิโพดสิโพแต่เดียว ตัวอื่นเขายังหลบไหลมึงสิหลบไหลตัวเดียวดิกูเนี่ย
ปาดมันสิถูกกิน
ตัวอื่นก็ยังบ่ถือ
ฮะอีหยังบ่อน
พุดตัวหนาตัวตากนี่
ว่าแม่นตัวเก่าบางหันน่ะบ่ ตัวปล่อยบางหันน่ะบ่
โอ้ยเหอะบักไงนี่ก็ย้อนดอก
ปลามาสนเหอะบ่
อยู่หนีไปยักแล้ว โอ้
โอ้สมพรบ่ถือปลาเด้อ
โอ้ย
มีแต่เหอะอยู่พี่ มีขี้ต้มเฟืองนำเด้อยู่เหนียวเฟืองแม่มันกินก็สิสนอยู่เฟืองติ
โอ้
เบิ่งหูหลุดหูหลุด ปลาบึกปลาบึก ลาบปลาบึกลาบปลาบึก
ปลาบึกยังจะมออย่างจักตุก กูก็เงิดแล้ว
โอ้ยปลาบึกห้าถุง บ่แม่นปลาบึกสองถุงหูหลุดอีกสาม เป็นหูหลุดนั่นแห้งได้หลายโตปลาปลาบึกนั่นมันบ่หลาย
โอ้ยนี่บ่ นี่บ่แนวสิได้แล้วแหละ
ได้ล่ะ
มามาใส่ นี่ละทอดกินบ่แรงมันบ่ได้ลาบ
ฮะ โอ้
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ปลาใหญ่เราปล่อยปลาน้อยกินพี่น้องเอ้ย
เอา
เอา
กินแต่เพี้ยนหน่อยก็ยังดี
จังได ปลาใหญ่ปล่อยถิ่มไว้เอา
อืม เอาอีกเอาอีกปลาบึกปลาบึก ปลาบึกปลาบึกลาบปลาบึก ลาบปลาบึกกับยอดใบบักกอกนี่นะ
เอาหยอดยากนะตัว
ยอดใบบักกอกกำลังงาม
โอ้
อ้อย ปลาตะเพียนตัวเดียวนี่นะ อ้อย
จังไดตัวเก่ามาอีกเบิ้งบากูสิเอาแท้ละบัด
ก็ต้องเก่าแนว เพิ่นสิไปหันอีก ว่านวนเวียนอยู่ที่แถวเก่าเนาะ
เอาแท้กูเอาแท้ละบัด มึงต้องโดนกูเอาแท้ๆ <laughs> กูละเอาแท้กูละเอาแท้ละบัด มึงต้องโดนกูเอาแท้ๆ มิดวะ <laughs> ยังวะ
บึก
ยังวะ
หูหลุด ปะบึกหูหลุด
บักเก่า
นะ
เอามันซามันอยากให้เรากิน
โอ้ย
โอ้ยข้ามันสิอยากให้กินปลานั่นก็เอาใส่ถุงมา
ตลกตลก
เออ
โอ้
มันเฟือนและล่ะมันเฟือนและล่ะเอา
เอาเปิด
ใส่ถุง
เป็นยังไง
เอาซะมัน
เก่าแต่เหียอยู่นี่แล้วก็สิว่าเอาตัวเก่าว่าเข่าเหียนี่เบื้อง เอ้า
เอาลาบแรง
ใส่ไว้บาดมันสิเข่าอยู่อยู่ ว่าสองเถื่อสามเถื่อ
ถ้ามันเขาอีก แม่นหมูมัน